สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พบกับยายตุ๋ง Channel อีกแล้วค่ะวันนี้ ยายตุ๋งสีมาทำ
เพื่อ ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือใส่ปลาทูค่ะ มื้อนี้เฮาสิต้มเอาสิบ่ปิ้งเนาะ
อันนี้ก็จะไปคั่วให้หอม
ทำแบบ ง่ายๆ เครื่องปรุง ส่วนประกอบก็สิมีมะเขือ หอมแดง กระเทียมพริกสดแล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็ปลาทูค่ะ ไปเฮาสิไปทอดปลาทูก่อนไป เฮาก็ตั้งกระทะให้มันร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันจ้าใส่น้ำมันเข้าไปพอประมาณใส่อีกนิดนึง
พอไหม
โอเค ใส่ลงไปเลย ทอดให้เหลือง คิดว่าทางมันสีเหลืองล่ะกลับจ้ากลับ เหลืองได้ที่แล้วตักออกเลยค่ะ
อันนี้เป็น
เราก็เทน้ำมันออกจาก แล้วเราก็คั่วพริกคั่วกระเทียมคั่วหอมแดงเลยจ้า คั่วให้มันหอม ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ จะได้ไม่ไหม้ ได้ที่แล้วเราก็ตักออกใส่จานพักไว้จ้า กระทะที่เราคั่วพริกเมื่อกี้เราก็เอาน้ำสะอาดใส่ลงไปเลยจ้าบ่ต้องล้างก็ได้แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า พอ เราก็สิต้มมะเขือเอามะเขือมาใส่เลยแม่ ใส่มะเขือเลย จ้ะเราก็รอให้มะเขือสุก ปิดฝา โอเค ระหว่างที่รอมะเขือสุก ยายตุ๋งก็สิมาเตรียมผัก ไว้ถ้ากินกับซุปมะเขือจ้าก็สิมีบักแตง แล้วก็บักถั่วที่เก็บมาจากไร่
เก็บอยู่เลย
ไหนแตงอยู่ไหน
แตงกวา
แตงกวาจะสัก 2 ลูกก็พอ
แตงกวา
ล้างทำความสะอาด
ล้างเรียบร้อยแล้ว
โอเค
แช่น้ำ
แช่น้ำไว้ก่อน มะเขือกระดูดปุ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 ดเลยจ้า ตอนนี้มะเขือเฮาก็เปื่อยแล้วจ้าเฮาก็สิปิดแก๊ส แล้วก็ตักใส่จานพักไว้จ้า ใส่จานพักไว้ค่ะพักไว้ให้มันเย็น ก็สิมาซอยต้นหอมตั้งไว้จ้า เสร็จแล้วเราก็สิมาตำเครื่องเลยจ้า
ทำแบบง่ายๆ
ทำแบบง่ายๆ ตำให้ละเอียด เสร็จแล้วก็สิมาแกะปลาจ้า แกะปลาใส่ในครกเลย เอาก้างมันออก ปลาทูที่เราทอดไว้เมื่อกี้ แมงวันก็มาละ แค่นี้หนึ่ง จ้า ก็สิตำให้มันละเอียดจ้า ละเอียดแล้วจ้า เราก็สิใส่มะเขือ มะเขือที่เราต้มสุกแล้ว เปื่อยแล้วใส่ลงไปเลย แล้วก็สิตำอีก ตำให้มะเขือมันละเอียดจ้า ก็ละเอียดได้ที่แล้วจ้ะ นั่น มาเราก็สิมาปรุงเด้อบัดนี้เด้อ ใส่ผงชูรสลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็รสดี จ้า ใส่ลงไปเลย รสดี
โอ้ น้ำซุป
มัน
มันแห้ง
แห้งเกินไป แล้วก็เอาน้ำซุปที่เราต้มมะเขือน่ะ
พอ
ใส่ลงไป
ใส่แค่นั้นพอ
แล้วก็ตำชิมก่อนนะคะ เพราะว่า
ตับปลาร้าเลย
เราใส่น้ำปลาร้าเข้าไปในน้ำต้มมะเขือแล้ว เดี๋ยวชิมก่อน ชิม
ชิมดูก่อน พอดีละ เพราะว่าในนี้มันจะมี
พอเขาใส่น้ำปลาร้าลงไปในน้ำต้มมะเขือแล้ว แล้วก็มีปลาทูมันก็สิมีรสชาตินัวอยู่แล้ว
นี่ใส่ต้นหอมละ
ใส่ต้นหอมแล้วจ้า สิยั่วยั่วยั่ว
เห็นไหม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพอ
ใส่ถ้วยเลยจ้า
ซุปมะเขือใส่ปลาทูอร่อยอร่อย ง่ายง่ายง่ายๆสไตล์ยายตุ๋ง โอเค เรียบร้อย
เสร็จแล้วจ้า ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือแซ่บๆจ้ะ
ใส่ปลาทู แซ่บๆ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ
จ้ะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชม
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไปจ้า กินซุปมะเขือแซ่บๆ